เฟสไม่ร้อนแล้วนะครับ สายก็ไม่ร้อน สายก็ไม่ร้อนแล้ว ใส่ PDC แล้วมันเหมือนจะกินกระแสน้อยลง แต่ความแรงยังคงเดิม ท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย ใช้ไปน็อกได้แล้วไปหากินได้แล้ว สายหลุด หลอดห้าร้อยวัตต์นะครับ ถ้าจะเอาแรงกว่านี้ก็ ใส่เฟสเพิ่มอีกสองตัว ถ้าเอาแรงขึ้นไปอีกก็พันคดเข้าทบลวดเข้าไปอีก สักหนึ่งถึงสองเส้นแล้วก็เพิ่มเฟสเข้าไปอีก เอาแรงแค่ไหนก็เพิ่มเฟสเข้าไป เพิ่มลวดเข้าไป วงจรนี้นะ ฟาร์มทีน่าจะไปน็อกปลานิลได้นะ เพราะว่ามันแทงดี ฟาร์มทีมันแทงดี เดี๋ยวต้องลองลงกล้องแล้วไปลอง เทสงานจริงดู แต่น่าจะได้ ฟาร์มที่สวย ยังไม่อุ่นเลยนะครับ ตอนยังไม่ลองใส่ยัง ยังไม่ใส่ PDC จะมีความอุ่นๆออกมาหน่อย ตอนนี้ไม่อุ่นแล้วสายก็ไม่ร้อนละ ปกติสายควันขึ้นเลย ไปนิ่มๆเลยนะครับนี่ ชิวๆเลย หม้อจิ๋วสเปคโหด